ประวัติและผลงานของดร.ฟรานซิส บีแซร์ หรือพระยากัลยาณไมตรี
ประวัติ ดร.ฟรานซิส บี แซร์ ดร.ฟรานซิส บี แซร์ ชาวสหรัฐอเมริกา เป็นนิติศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ต่อมาได้เดินทางมายังประเทศสยาม หรือประเทศไทย ในฐานะเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสยาม เมื่อปี พ.ศ. 2468 และได้กลับไปยังสหรัฐอเมริกาในปี พ.ศ. 2475 ที่บ้านเกิด ได้รับการแต่งตั้งจากแฟรงกลิน ดี โรสเวลต์ ประธานาธิบดีให้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ ต่อมาจึงได้เป็นข้าหลวงใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำประเทศฟิลิปปินส์ในปี พ.ศ. 2482 แล้วได้ดำรงตำแหน่งผู้แทนของสหรัฐประจำสหประชาชาติ และเป็นประธานคณะมนตรีภาวะทสตรีแห่งสหประชาชาติ พร้อมๆกันในปี พ.ศ. 2490 ขณะดำรงตำแหน่งในประเทศไทย ได้มีการช่วยงานด้านการต่างประเทศของไทย โดยเป็นที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศตั้งแต่ปี พ.ศ. 2466 ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มาจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะในด้านสนธิสัญญา และร่วมร่างเค้าโครงรัฐธรรมนูญฉบับของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปี พ.ศ. 2469 แต่ทว่าเกิดการปฏิวัติสยามปี พ.ศ. 2475 ขึ้นเสียก่อน จึงไม่ได้ออกใช้ ทั้งยังเป็นผู้แทนรัฐบาลสยามเจรจาสนธิสัญญาไทยกับสหรัฐอเมริกา ในปี พ.ศ. 2468 จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยากัลยาณไมตรี มีตำแหน่งราชการในกระทรวงการต่างประเทศ
สนธิสัญญาดังกล่าวอนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำการค้าเสรีในกรุงเทพมหานคร เนื่องจากในอดีตการค้าของชาวตะวันตกได้รับการจัดเก็บภาษีอย่างหนัก สนธิสัญญาดังกล่าวยังอนุญาตให้จัดตั้งกงสุลอังกฤษในกรุงเทพมหานครและรับประกันสนธิสภาพนอกอาณาเขตตลอดจนอนุญาตให้ชาวอังกฤษสามารถถือครองที่ดินในสยามได้ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติ รัฐบาลสยามพยายามเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญาอันไม่เป็นธรรมในด้านสิทธิสภาพนอกอาณาเขตและภาษีศุลกากร ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยมีเงื่อนไขว่าสยามจะต้องบังคับใช้ประมวลกฎหมายตามแบบสมัยใหม่ และบางประเทศได้ขอสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ภายในพ.ศ. 2470 ประเทศต่างๆนับสิบประเทศก็ยินยอมลงนามแก้ไขสนธิสัญญาดังกล่าว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีความพยายามเจรจาเพื่อยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของคนในบังคับอังกฤษ โดยเอ็ดเวิร์ด เอช สโตเบล ที่ปรึกษาราชการแผ่นดินชาวอเมริกัน เสนอให้ไทยแลกหัวเมืองมาลายูพร้อมกับขอเงินกู้ 4 ล้านปอนด์ในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปสร้างทางรถไฟสายใต้ โดยมีการลงนามในสนธิสัญญาดังกล่าว เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2451 โดยรัฐบาลไทยยอมยกสี่รัฐมาลัย ได้แก่ ไทยบุรี กลันตัน ตรังกานู และปะลิส ตลอดจนเกาะใกล้เคียงให้แก่อังกฤษ ฝ่ายอังกฤษให้คนในบังคับตนที่ลงทะเบียนไว้กับกงสุลก่อนหน้านี้ ขึ้นกับศาลต่างประเทศ และให้คนในบังคับหลังทำสนธิสัญญาฉบับนี้ขึ้นกับศาลไทย โดยมีที่ปรึกษากฎหมายชาวยุโรปร่วมพิจารณาคดี แต่ศาลกงสุลยังมีอำนาจนำคดีไปพิจารณาได้ เมื่อทราบประวัติของท่านกันไปแล้ว เรามาทำความรู้จักกับสนธิสัญญาเบาริ่ง หนังสือสัญญาทางพระราชไมตรีระหว่างจักรวรรดิบริเตนกับราชอาณาจักรสยาม หรือบนปกสมุดไทยใช้ชื่อว่าหนังสือสัญญาเซอร์ยอนโบริง หรือที่มักเรียกกันทั่วไปว่าสนธิสัญญาเบาริ่ง เป็นสนธิสัญญาที่ราชอาณาจักรสยามทำกับสหราชอาณาจักร ลงนามเมื่อวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2398 ประทับตาและบังคับใช้วันที่ 6 เมษายน พ.ศ.
2399 โดยเซอร์จอห์น เบาริง ราชทูตที่ได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระบรมราชินีนาถวิกตอเรีย เข้ามาทำสนธิสัญญา ซึ่งมีสาระสำคัญในการเปิดการค้าเสรีกับต่างประเทศในสยาม มีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศ โดยการสร้างระบบการนำเข้าและส่งออกใหม่ เพิ่มเติมจากสนธิสัญญาเบอร์นี สนธิสัญญาฉบับก่อนหน้า ซึ่งได้รับการลงนามระหว่างสยามและสหราชอาณาจักรในพ.ศ. 2399 พวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ